หมายนี้หมายที่ 7 แล้ววันนี้ที่ 7
ถ้าเราไปใช้กันนั่นใช้ได้ยินมันทุกอย่าง
น้องเอาไปล่างที่น้อง
โอ้ใช่ไม่ใช่นั่นไม่ผม
ระดับรถหายมันก็เก็บไว้หน่อยผัดดูหรือยัง
ลองเบื้องกว้าง
โอ้
กินละ พวงสองครับผมน้องใต้กันพวงสองครับ
พวกท้องเดี๋ยวต้องไปย้ายในเลขก่อน
พวงสองครับปลาทูครับปลาทู ตัวนี้ได้ปลาทูอะไรครับผม ทูแล้วที่นั่น
ตัว
โอ้โห น้อง
ใหญ่ใหญ่กล้องเราไปกล้องมึง
ได้แล้วไอ้
อยู่ใต้นี่ใต้นี่ใต้เดี๋ยวหิวปลากันมาด้วยเนี่ยดู
น้ำข้นนะว่าน้ำขึ้นนะ
อย่างคนนี้ดู
โยนไป
เดี๋ยวน้ำเวลนี่น้ำข้นน้อยเลยนะแสดงกับคุณ
แป๊บแป๊บ เดี๋ยวบอกก่อนนะ ถึงทำปืนนี่ปล่อยมันไปใช่ไหม
กินดีเลยนะคือได้แล้วเลยเดียว
นั่งเลยมั้งครับนั่งเลยมั้ง
บอกว่าไม่ต้องวางไม่ได้
บางเลย ปลาเก๋า
กูไม่ได้ช่องตัวกี่ทีดู มาแล้วมาแล้ว
เบ็ดอายุกับป้านี่เบ็ดจุด กี่ท้องอ๋อ
ไม่จริง
กูได้ซ้ำดอกต้องรอไป
เบ็ดมันหักเลยวันนั้น
โอ้
วันไหนวะ
ปลัดได้ว่างมาเลยป้าเออถึงงาน
คือแบบนี้ตัว
ต้องโบวะ ก็เราตัวตึ้งไม่ได้เรา
เดี๋ยวกูเดินไปหน่อย
เดี๋ยวนั่น
น้องตัวเอ็นความไทยนี่เต็มเลยกู
แล้วกูตายแล้วน้อง
ท้ายตันแบบนี้ท้ายตัน เต็มไม่ดูใช่
โอ้ย เนอะ
เต็มมึงขนาดนั้นมึง
ข้างปานครับข้างปานเดี๋ยวข้างปาน ข้างปาน
ปล่อยจ้ะ
ตัวนี้ยังไม่มีบัตรประชาชนนะครับตัวนี้ต้องก็เลยต้องปล่อยก่อนให้ทำบัตรก่อนต้องเอา ยังไม่ทำบัตรที่ยังไม่ทำบัตรที่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมาแล้วครับมาแล้ว
ได้ด้วยกันเลย
ปลาแกงส้มครับปลาแกงส้ม ปลาเกี๊ยวฮะ สุดยอดนัด ตัวนัดจัง
ไม่ตันเลยน้อง จุๆไม่ตันเลย
เอาไปได้เปิดเปิดเปิด
ออก
อยู่ไหมกู อยู่
ใจ
ปลาทราย
ยังมากินก็หล่อหลังก็หล่อไม่เป่าเป่า ไม่รู้เลย อันนี้ใช่นะว่าไม่ใช่เป่า ใช่ ได้เลย
เอาละเห็นได้นะป่านนั้นนะ
ไปได้เลยตัวไหน
กลับไป ลงมา
ไม่กี้
คู่
เพ่งเพ่
วันนี้เราก็จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เก็บเบ็ดกลับบ้านครับ
มาเร็วได้ละเต้นเร็ว
ดูปลาร่วมนะปลาร่วมปลาร่วมวันนี้ อันนี้คือปลาร่วมทางวันนี้ โอเคนะ